แหมแอบปั๊มเกาะเหรอ สวย
Behind us, behind us, behind us.
ยิงไม่โดนเลย สวย เฮ้ย ออกเทนแหลมว่ะไอออกเทนมันแหลมมาว่ะเพื่อน
An enemy shield.
นี่ไงแหลมเหรอ
Down to get these off, folks. Enemy here. Taking fire.
สวย <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่อง ChakkyB ครับอยู่กับเกม Apex Legends กันนะครับเพื่อนๆในวันนี้เนาะก็อาจจะมาแปลกนิดนึงนะครับในคลิปวิดีโอนี้เนาะมาอยู่ๆเนี่ยมาโผล่เกมนี้ได้ยังไงนะครับก็ใครที่ติดตามช่องคิดมาตั้งแต่แบบเริ่มทำช่องใหม่ๆเลยเนี่ยก็จะรู้ดีนะครับว่าคิดเนี่ยเคยเป็นผู้เล่น Apex Legends มาก่อนนั่นเองนะครับก่อนที่จะย้ายไปเล่น Call of Duty Warzone เนาะในสมัยนั้นเนี่ยจะเป็น Warzone สองจุดศูนย์ นะครับพอเกมเปิดแล้วเนี่ยพอคิดได้ไปลองเล่นเนี่ยคิดก็รู้สึกว่าชอบเกม Call of Duty Warzone มากกว่านะครับคิดก็เลยย้ายจากเกม Apex Legends เนี่ยไปเล่น Call of Duty Warzone อย่างถาวรเลยนะครับแล้วก็คิดก็ไม่ได้เล่น Apex อีกเลยนะตั้งแต่สมัยนั้นเลยนะครับ แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยช่องคิดเนี่ยมันจะมีคลิป gameplay ของเกม Apex Legends เนี่ยเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าด้วยความที่ช่องทำช่องใหม่ๆเนี่ยไม่ค่อยรู้กฎ YouTube มากนักนะครับแล้วก็ เพลงหลายๆเพลงเนี่ยที่เอามาประกอบคลิปวิดีโอเกม Apex Legends เนี่ยมันโดนลิขสิทธิ์นะครับเพื่อนๆแล้วก็คิดก็ได้ปิดการดูแบบสาธารณะไปนะครับก็เลยแบบไม่ค่อยเห็นคลิป gameplay Apex ในช่องคิดสักเท่าไหร่เนาะหลายๆคนเนี่ยก็รู้จักคิดผ่านเกม Warzone สองจุดศูนย์ แล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับมาพูดถึงเกม Apex Legends ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้กันบ้างนะครับก็มีด่านใหม่เข้ามาหนึ่งด่านนะเพื่อนๆเป็นด่าน Broken Moon นั่นเองเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ด่านใหม่หรอกนะเพื่อนๆแต่ว่าคิดเนี่ยไม่ทันเล่นแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆล่าสุดที่คิดเล่นก่อนเลิกเนี่ยจะเป็นแค่ด่านอ่า Storm Point แค่นั้นนะครับด่าน Broken Moon เนี่ยคิดไม่ทันแล้วเนาะแล้วก็มาดูกันในส่วนของ Legend กันบ้างนะครับไอ้ Legend เนี่ยมีการแบ่งคลาสกันแบบชัดเจนมากขึ้นเนาะแล้วก็มี Legend หลายๆตัวเนี่ยที่คิดไม่ทันเล่นแล้วนะเพื่อนๆแล้วก็ไม่รู้จัก skill เลยนะครับล่าสุดที่คิดเล่นก่อนเลิกเนี่ยก็จะเป็นแค่เจ้าตัวนี้เนาะ Vantage นั่นเองเนาะแม่สาว sniper นะครับ แล้วก็มีระบบอัพ skill ระหว่างเล่นด้วยนะครับเพื่อนๆว่าถนัดเป็นแบบสายไหนเนาะก็อัพสายนั้นไปนะครับส่วน Legend ที่คิดหยิบมาเล่นในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าบังกะลอนะครับเพื่อนๆก็ skill ของนางเนี่ยน่าจะเหมาะกับผู้เล่น Warzone แบบคิดเนี่ยเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่า skill ของนางเนี่ยจะเป็นการกาง smoke ได้นั่นเองนะครับตอนที่คิดเล่น Warzone เนี่ยคิดก็ใช้ smoke เป็นหลักอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็ skill ultimate ของนางเนี่ยก็จะเป็นการเรียก Air Strike ออกมาได้นั่นเองนะ <laughs> ไม่ เหมือนเป็นผู้เล่น Warzone เลยนะตัวละครตัวนี้นะครับ แล้วก็โหมดการเล่นเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับเพื่อนๆปกติเนี่ย Apex เนี่ยมันจะมีโหมดดูโอเนาะแล้วก็โหมด trio นะครับเป็นแบบ สอง คนแล้วก็ สาม คนนะครับแต่ในตอนนี้เนี่ยมันจะมีโหมด quad เข้ามาแทนนะครับเป็นแบบ สี่ คนเนาะน่าจะไม่เคยมีมาก่อนนะใน Apex นะครับเป็นโหมด สี่ คนนะครับในตอนนี้ก็จะเป็น trio กับ quad แทนเนาะไอโหมด quad เนี่ยน่าจะเป็น limited time นะถ้าคิดเข้าใจไม่ผิดนะครับแล้วก็มีแบบโซโล่มาด้วยนะเป็น limited time เหมือนกันนะครับแล้วก็ Arena เนี่ยน่าจะยกเลิกไปแบบถาวรแล้วนะเพื่อนๆคิดไม่มั่นใจนะครับแต่ว่ามีโหมดแบบอื่นๆเข้ามาแทนเนาะเป็นแบบ Gun Run แล้วก็ Lockdown Team Deathmatch Control อะไรแบบนี้มาแทนนั่นเองนะครับแล้วก็ Firing Range เนี่ยคิดก็ไม่ทันอันนี้เป็นอันใหม่ด้วยนะเพื่อนๆอันนี้น่าจะเปลี่ยนไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็ส่วนโหมดที่คิดจะเล่นในวันนี้เนี่ยคิดก็จะไปลองเล่นในโหมด quad กันดูนะครับเพื่อนๆเป็นโหมด สี่ คนนั่นเองเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า Apex Legends ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะสนุกเหมือนเดิมไหมนะครับก็เดี๋ยวเชิญรับชมกันในเกมได้เลยนะครับไป let's go
I'm the jump master. Not my first rodeo.
โยนหัวมาให้เราเฉย มาเดี๋ยวเราพาโดดเพื่อน <laughs> เดี๋ยวมาลง เมืองนี้กันครับ
This is a Z.
เมืองบ้านเกิดของคิดเองนะเมืองนี้
Get the jets, we're dropping hot.
เวลาคิดเล่น map Olympus เนี่ยคิดจะมาลงเมืองนี้ประจำนั่นเองนะ นี่แล้วก็เดี๋ยวนี้มันมี กล่อง
Got some extra supplies here. You're welcome.
เฉพาะของคลาส Assault ด้วยนะ ของมันจะ drop เยอะกว่าปกตินะครับ
First blood. Well, someone's being a rascal.
Friends.
ฟาร์มจนอิ่มแล้วยังไม่เจอคนเลยครับเพื่อนๆ <laughs> มันเป็นอย่างนี้แหละนะเกม Apex มันไม่เจอคนเยอะเท่าอ่า Warzone นะครับ แล้วก็มันมีระบบอัพเกราะแบบใหม่มาด้วยนะเพื่อนๆ น่าจะเป็นเฉพาะยิงเอา damage เพื่อจะอัพเกราะอย่างเดียวเนาะก็คิดชอบนะระบบนี้นะครับ น่าจะแบบจบปัญหาพวกไอ้พวกหนูท่อ พวกติ๋มๆอ่ะ
Get ready, it's zipline time!
ได้ดีนะ ระบบนี้นะครับ
There's an extended energy mag here. Level four.
Looks like some enemies have been here.
โอเค
I need it. Thank you.
Happy to help, friend.
เพื่อนขอบคุณตอบด้วย น่าจะได้ตีดีครับ ตีนี้ ไม่เจอคนเลยนะ นานแล้วนะ <laughs>
Strongo over there.
Let's reposition there.
โอเคเพื่อนเจอคนแล้วครับ
Roger.
ไป
Yes.
ไปบ้างดีกว่า
Serving them a knuckle sandwich. Looting there, fellas. Enemy there. Just taking the piss, fellas.
ไป ลุย ระบบ craft ก็เปลี่ยนไปด้วยนะ
Roger.
ตู้ craft เป็นแบบทีเดียวได้เลยเนาะ แต่ว่ามัน craft ได้ครั้งเดียวนะครับ
I spotted an enemy.
Thank you.
วิน่าจะมีคริปโตด้วยนะที่นั้น
Grappling.
I spotted an enemy.
Oh, painless, knocking at the door.
มีตัวฉีกขวา มา
I broke an enemy's shield.
สวย สวยเพื่อน
Recharging my shield.
แหมแอบปั๊มเกาะเหรอ สวย
Hostile close.
Behind us, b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 ehind us.
Another.
อันนี้เล่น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 
There's another squad.
<laughs> เดี๋ยวนี้มันไม่มีชุบตัวเองแล้วเนาะ ดีนะคิดชอบ ยิงอะไรวะเนี่ยเรา <laughs> อยู่หลังหินเหรอ โอเค สวย
Frag out.
ถ้าคิดเล่นขัดใจยังไงก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่า
Kill confirmed.
คิดไม่ได้เล่นเกมนี้เป็นชาติแล้วเนาะ
Arc star out.
จังหวะ gameplay อะไรเงี้ย อาจจะ แบบ
Firing a clown over there.
สู้คนเล่นปัจจุบันเล่นเป็นประจำไม่ได้อยู่แล้วนะ
Shield battery here.
Who's ready to fly on a zip line? Target over there.
อืมเป๋าใหญ่ อิ่มเลยเรา ฟาร์มของแบบชิว
Hostile close.
Let's go there.
ๆ ให้เพื่อนไฟไป อุ้ย แล้วมี แล้วมีโดรนของคริปโตมันมาไง ไอ้โดรนนี่มันเล่นลิ้นวะ <laughs> ปล่อยมันไปครับ
One minute.
มันน่าจะมา
Got an upgrade. Moving out.
เอาแท็กเพื่อนมัน
Hostile, my marker.
Strike that enemy shield.
ยิงไม่โดนเลย
Knuckle cluster out.
Fire. Close.
สวย
Less than
Throwing thermite.
They're going in the ring, they're going in the ring.
Tango down. Taking fire.
<laughs>
Spotted.
โบจัดเลยครับ
Giving him the chimney. Got some extra supplies here.
<laughs> ไม่ ชินไอเนี่ย
You're welcome.
กระสุนความเร็วกระสุนอะ
Spotted.
bullet velocity ของเกมเนี้ย
Double timing it.
มันช้าช้าช้าไงไม่รู้นะ
Me.
Joker's shooting at me.
เกม Warzone มันเร็วกว่านี้เยอะเลยนะครับ
Giving my shields a recharge.
On your six.
ไม่โดนเลย
Here's the shield.
Ten seconds.
<laughs> ยิงอะไรวะ น่ะ
Ring's just ahead.
Enemy spotted.
ที่นี้น่าจะถอยยาวครับ ไป เราไปเข้าวงดีกว่า เพื่อนเรียกแล้ว
In progress. Ring's moving.
โอเคไป
Hustle up.
เข้าวงกัน
Let's relocate there. Ring's nearby. One minute till close.
Let's check out that way, friends.
โอเค วง สุดท้ายจบที่ตรงนี้เนาะ
Ring's closing, closing in forty-five. It's moving time.
เหมือนกระสุนช่องหนึ่งอ่ะ มันจะเก็บได้เยอะกว่าเมื่อก่อนด้วยนะครับ เวลาเล่นคลาสตัวเนี้ยนะ คลาส Assault นะครับ ข้างหน้ามี ตี้ยิงกัน
Enemy spotted.
ไป
Behind you guys, behind you guys.
Third Party is real หลังเข้าด้วยเหรอ
Enemy spotted.
Heard that.
Come back, come back, come back, come back.
Hell yeah.
โอเคไป
Hostile right here.
เคลียร์ตี้หลังก่อนดีกว่า ถ้าเราดันตี้หน้าเดี๋ยว
Solid copy.
<laughs> เราจะ เป็นแซนด์วิชเอานะ
Contact with target.
เคลียร์ตี้หลังก่อนถูกแล้วนะครับ
Contact.
Tango spotted. Danger close.
โอ้ my god โอ้โหใจเย็นเพื่อน ยิงเจ็บจังอะ
Enemies are shooting at me.
I'm in trouble.
เราแหลมมากไม่ได้
Giving my shields a recharge.
skill play เราก็ยังไม่ชัวร์นะเกมนี้นะครับ
Reloading.
เฮ้ยออกเทนแหลมว่ะ ไอออกเทนมันแหลมมาว่ะเพื่อน
Cracked an enemy shield.
ไงแหลมเหรอ
Found a target.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
I'm using.
Broke an enemy shield.
อุ๊ย ยิงกลางอากาศ
I took an enemy down.
Giving my shields a recharge.
ปล่อยเพื่อนดันไปก่อน เราเล่นหลังดีกว่า
I broke an enemy shield.
Mike, I'm spotted.
อืมซ้ำออก เลย
The enemies are shooting at me. Here I go.
Using my
Stand back. Knuckle cluster's firing.
Contact.
นี่แน่ตัวแหลมเหรอ
Broke that enemy shield.
สวยทีมไว้
We killed the last member. Good work, team.
Two enemy squads left. Don't whinge now.
วงแรงครับวงแรงเข้าวงก่อน
Smoke out.
I am repairing myself.
<laughs> วงแรง
Using a feet.
Arcstar going long.
อยากจะเล่นวอร์โซน
Shooting at me.
วงแรงขนาดนี้
Arcstar. Boy, me knuckle cluster. Juicing me shields.
I am repairing myself.
Taking a moment to heal up.
Replicator on its way.
Who's ready to fly on a zip line?
Joker's I'm down.
ไม่โดนเลย
I'm spotted.
ไอ้ตายไปก่อนฮะ
Dropping the pain. We got up the chimney. Take fire. Taking that down right.
โอ้ยโอ้ยโอ้ my god น้องเป็นคนชิดแล้ว สู้ๆเพื่อน น้องวสันต์ว่ะ
Broke that enemy shield. Break.
น้องว้า <laughs> แตกสาม
Reloading.
ไม่รอดแน่ ไม่รอดแน่แล้วครับ ชุบกันตรงนั้น
Enemy is here.
Only thirty seconds left on the clock. The ring's close. Reloading.
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน มันไม่ดันมาชุบได้นะเนี่ย
Worry, I'm here.
เออชุบดีกว่าครับ
On your feet, mate.
เพื่อนไม่มีฮีทชิล
Worry, I'm here. Ten seconds.
ชุบเสร็จอาจจะต้องเข้าวงเลยนะ วงจะบีบแล้วนะครับ
Tossing out an evac tower.
Just topping off my shield.
Recharging me shield.
มีนี่เลยนะ
Healing.
เขาเรียกอะไรสลิง บินเข้าวง
Giving him the chimney. It's on.
<laughs> สมัยคิดเล่นไม่มีนะเนี่ย
Let's go there.
Head that way, fella.
วงแรงวงแรง วะ
Only one other squad left, friend. Let's hunt.
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ทันเดี๋ยวแตก
Healing. Watch my back.
Champ's dead. Heavy is the head that wears the bullet holes.
เดินเข้าก็ได้ครับ ไม่เป็นไร
Grappling. Care package over there.
Juicing me
เฮ้ย
Fence placed.
เสียงเท้า
Fence them in,
นี่นี่นี่
fence them out.
Firing.
โอ้โหโบยิงไม่โดนเลย <laughs> ลูกกระสุนหรือลูกธนูเนี่ยกระสุนเดินทางช้าจัง
Safety's off, folks. Enemy here. Taking fire.
Target over there.
I am taking some damage.
Spotted. I broke an enemy.
สวย
Double timing it. Popping smoke.
<laughs> วิ
Got a hostile.
ไม่ชินนะ
Going on
จะปั๊มชิวเฉย
Here comes the old knuckle cluster. Frag going long.
ไม่ชินกับเกม Warzone นะ จะปั๊มแผ่นไง
Giving my shields a recharge.
Kill confirmed.
ไปปั๊มชิวต่อหน้า ศัตรูซะงั้น
Another notch on the belt.
Great kill, mate. You must be proud as fuck.
We're outside the next ring.
ชุบเราหน่อยเพื่อนนี่คลิปตัวตัวนี้ยังอยู่เหรอตัวเดียวตัวเดียวกันไหมเนี่ย
Setting up a zipline.
ช่วยด้วยเพื่อน
Fence in position. Fence them in.
I got you, friend.
And fencing.
Thank you เพื่อน
I need help.
ไม่มีฮิว อุ้ย นี่แน่แหลมเหรอ แหลมเหรอเรา <laughs>
Double time. Kill confirmed. Another notch on the belt.
คริปโตอ่ะมันแหลมมา
I don't even enough watching you.
ขอของเลยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Spotted. Giving him the chimney.
ไอตัวปืนตัว นี้ยังไม่ตายก่อนเนี่ย
Give my shield a recharge.
ปืนรถไถเนี่ย Devotion โอเค
Up in the chimney. Oscar Mike,
โอ้ยโอ้ย
I'm spotted.
Dude, get on the zip line, man.
Healing. Watch my back.
เออว่ะทำไมเราไปขึ้น zipline วะ <laughs> เหลือแค่สองตี้นะเพื่อน ไฟกันให้จบๆมา แค่สองตี้เอง กลัวอะไร ไม่ได้เล่นแรงสักหน่อยนะ
Here I go.
Give my shields a recharge.
โอ้ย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 
Oscar Mike, I'm spotted.
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย skill ของตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> น้องวัดสันวะ skill โคตรน่ารักเลย skin นี้
Spotted.
skin โคตร แบบ
Double timing it. Fire. Spotted. Double timing it.
skin โคตรคาวาอิเลยวะ
Give me a sec. Recharging shields.
Adversary near me. Recharging my shield.
Roger. Arc star out.
เนี่ย ไล่ออกจาก cover ก่อน
Arc star out.
<laughs>
Setting up a zipline.
Oscar Mike.
เฮ้ยลุงลงมาแล้วเหรอ <laughs> ลุงฟิว ชอบเร่งเครื่องหรือเปล่าอุ้ยแตกสองว่ะที่เรา เออสวย <laughs> แจมแรกว่ะสำหรับการกลับมาเล่น Apex Legends ว่ะ <laughs> Nice fun บังกะลอเฮ้ยมีคนชมเราด้วยว่ะ
You are the Apex Champions.
จี จี ต่อไปครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเกม Apex Legends นะคิดรู้สึกว่าเมื่อก่อนจะสนุกกว่านี้นะหรือว่าเป็นเพราะคิดไม่อินเกมนี้เท่าเมื่อก่อนแล้วก็ไม่รู้นะครับก็ถ้าใครอยากเห็นคิดเล่นเกมนี้อีกเนี่ยก็คิดยังมีโหมดที่อยากเล่นอีกโหมดหนึ่งนะเป็นโหมดโซโล่นะครับก็คอมเมนต์มาสักห้าคอมเมนต์พอละถ้ามีคอมเมนต์มาสักห้าคอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวคิดกลับมาเล่นให้อีกคลิปหนึ่งเนาะแต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็แค่คลิปนี้คลิปเดียวแล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ChakkyB ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้คิดขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย